สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้มีโอกาสได้มาทดลองขับขี่ Honda CBR Triple R รุ่น สองพันยี่สิบสี่ ครับโฉม สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงานไทย จี พี ที่ผ่านมาครับ ซึ่งเดี๋ยวผมรู้สึกอะไรยังไง มันมีเรื่องน่าเล่าประเด็นไหนอะไรยังไง ก็รอติดตามได้ในคลิปนี้ครับ เจอกัน เดี๋ยวผมพาดูความเปลี่ยนแปลงแบบคร่าวๆของ ซี บี อาร์ พัน Triple R สองพันยี่สิบสี่ ครับว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนบ้าง อ่ะ ดูกันเลย เริ่มกันที่ดีไซน์ของรถ เรียกว่าดีไซน์อ่ะ ถ้าเทียบกับตัวเก่านะ โฉมเก่าอ่ะ มันมีความใกล้เคียงกันอย่างมาก แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ แอโรไดนามิก ที่ดีขึ้นกว่าเดิม นี่เลยปีกวิงจุดนี้ ที่เพิ่มเข้ามามีความเปลี่ยนแปลงนะ หนึ่งจุด อกล่างครับ จุดนี้อีกหนึ่งจุดที่มีความเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ก็มีเรื่องตำแหน่งที่พักเท้าที่วางเท้าผู้ขับขี่ <coughs> ก็มีการปรับใหม่ให้แบบ ถ้าจะไม่ผิดก็คือเหมือนต่ำลงกว่าของเดิมเล็กน้อยครับ เพื่อ ปรับเปลี่ยนท่านั่งใหม่ ซึ่งปกติอยู่แล้วรถพวกนี้ทำแอโรไดนามิกครับ ยิ่งมีการพัฒนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นครับ รถก็จะไปได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น อ่า นี่คือเรื่องดีไซน์ภายนอกที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงข้างในครับที่คุณแบบมองไม่เห็นแล้วกัน ก็เป็นเครื่องยนต์เนาะ คือเครื่องยนต์เขาก็มีความเปลี่ยนแปลงใหม่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เครื่องยนต์อ่ะออกแบบใหม่ พันซีซีเหมือนเดิม แต่ก็มีการเพิ่มระยะของวาล์วไอดีไอเสียใหม่ ใช้วาล์วรูปทรงใหม่ แล้วก็รวมไปถึงใช้เรือนลิ้นเล่นเป็นมอเตอร์คู่ครับ ก็ทำให้แบบรถมันตอบสนองได้ดีขึ้น ทีนี้มันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรครับ เรื่องวาล์วลิ้นเล่นเนี่ย คือเวลาออกจากโค้งอ่ะ ปกติเป็นมอเตอร์ตัวเดียวใช่ไหม คราวนี้เป็นมอเตอร์สองตัวครับ ก็จะมีการช่วยกันทำงานทำให้รถอ่ะออกตัวจากโค้งอ่ะทำการเร่งจากโค้งได้ดีกว่าเดิมครับ อันนี้คือเป็นกราฟขึ้นมาเลย ทีนี้ลูกสูบ ลูกสูบก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับ มีการออกแบบลูกสูบใหม่เช่นกัน ซึ่ง รายละเอียดพวกนี้เรียกว่าต้องมาลองสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองว่าเออรถมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แล้วก็รวมไปถึงระบบเกียร์ครับ อัตราทดเกียร์ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกัน อ่านี่เรื่องเครื่องยนต์เนาะ ทีนี้เรื่องของเฟรมก็มีความเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นกันครับ คือเขาไม่ได้ปรับทรงใหม่อะไรพวกนี้นะ แต่มีการแบบปรับใหม่เล็กๆน้อยๆครับ อ๋อ อันเนี้ยผมพูดเลยว่าถ้าเขาไม่ได้แจ้งมาในสเปคอ่ะ คุณดูไม่ออกว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงครับ แต่สุดท้ายเราคุยกันภาพรวมครับ เขาเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ขับขี่ดีขึ้นจากเดิม ในส่วนระบบการสะเทือนเห็นชัดๆก็เป็น Öhlins ครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวซีรีส์เดิมครับ นี่คือซีรีส์ใหม่ก็เป็น Öhlins Smart อี ซี รุ่นที่สาม เป็นโช้คไฟฟ้าครับ ปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิม สามารถเซตน้ำหนักได้อะไรได้ นี่ครับทั้งหน้าแล้วก็ข้างหลัง ให้ดูเลย นี่ครับข้างหลัง อีกสิ่งหนึ่งครับที่แบบผมได้ลองขับขี่แล้วรู้สึกเออเอาอยู่จริงแบบมั่นใจเลยมาแรงแค่ไหนพอถึงโค้งปุ๊บก็กดอยู่ได้เอาอยู่ได้ชัดๆเลย Brembo ครับ Brembo นี่คือบอกอย่างนี้มันคือสไตล์มาอาร์แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอะรูปร่างภายนอกอะอาจจะดูเหมือนเดิมครับแต่ภายในลูกสูบมีการเจาะรูระบายความร้อนเพิ่มเข้ามาครับทำให้แบบสุดท้ายอะมันเป็นเรื่องการขับขี่ที่เขาออกแบบให้มันขับดีกว่าเดิมครับลูกสูบเจาะเพื่อระบายความร้อนได้ดีกว่าขึ้นครับเวลาเบรกหนักๆก็เอารถอยู่ไม่ fade อะไรพวกนี้ นี่ครับอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆแล้วกัน ทีนี้ถ้าถามผมว่าเอ้ยรู้สึกยังไงเวลาขับขี่นะผมพูดเลยว่าตัวผมอาจจะไม่ใช่คนแบบสปอร์ตจ๋าพวกลง track อะไรก็แบบไม่ได้แบบมากมายครับเรารู้สึกว่าจัดการเฮ้ยรถนี่นี่รถนี่ หนึ่งพัน ซีซีครับแต่มันให้ความรู้สึกว่าเราสามารถ control ควบคุมได้ อัตราเร่งอะไรพวกนี้ยอดเยี่ยมครับไม่มีปัญหาครับแบบเปิดคันเร่งออกจากโค้งนี่ทำได้ดีมากๆทางตรงอะไรพวกนี้กำลังเหลือๆครับซึ่งเวลาเบรกเบรกหนักๆก็ทำได้ดีครับของพวกนี้อธิบายไปอ่ะก็ไม่เห็นภาพเท่ากับคุณมาสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองครับนี่เลย สิ่งหนึ่งที่น่าพูดถึงแล้วกันนอกจากตัวรถแล้วนะคือรถเขาอ่ะมันดีอยู่แล้วครับขับดีขับสนุกอยู่แล้วครับเทคโนโลยีนี่ถ่ายทอดมาจากรถแข่งรถในสนามแข่งอย่างแท้จริงครับแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่แบบเออน่าพูดถึงเช่นเดียวกันครับก็คือกิจกรรมของทาง Honda ใครที่เป็นลูกค้าของ Honda นะใครที่ซื้อ ซี บี อาร์ เนาะเขาจะมีกิจกรรมเป็น track ให้แบบมาร่วมสนุกกันที่ track สนามสนามช้างสนามแก่งกระจานเซอร์กิตสนามพีระอะไรก็ว่าไปครับตามรอบเขาซึ่ง
อีกห้านาทีนะครับหลังจากที่ จะมี ที่เปิด
ปีนึงอ่ะถ้านับเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่สี่ครั้งต่อปีเลยซึ่งโอกาสขับ
อยู่ ใน session ที่สอง
track อ่ะ
ส่วนที่พี่กรุ๊ปนะครับตอนนี้ซ้อมเสร็จแล้วใน session ช่วงเช้าถ้ามีซ้อมพิธี
ถ้าคุณซื้อรถสปอร์ตไปอ่ะผมเชื่อว่า สักครั้งหนึ่งเนาะในชีวิตอยากลองขับ track ดูว่าในสนามดูมันเป็นไงมันรู้สึกยังไงบ้างซึ่ง
สี่สามสองห้านะครับตอนนี้พี่พักผ่อนได้เลยนะครับแล้วก็เริ่มรับประทานอาหาร
อันนี้คือจุดแข็งของทาง Honda เลยครับว่าเออถ้าคุณเป็นลูกค้าเขานะเขามีกิจกรรมตลอดทั้งปีนะคุณมาร่วมสนุกเขาได้ครับส่วนค่าใช้จ่ายอ่ะคือมันมีอยู่แล้วครับค่าใช้จ่ายมันปฏิเสธไม่ได้ครับค่าใช้จ่ายเขามีอยู่แล้วแต่
เพราะถ้าเราได้เตรียม เมนูความ ของดีบุรีรัมย์เปิด ส้มตำร้อนๆนี่ มีเป็น
มันก็ไม่ได้สูงมันเรียกว่าแชร์แชร์กันครับคุณซื้อแค่ตัวเล็กก็ได้คุณซื้อตัวแค่ห้าร้อยก็ได้แล้วก็มาร่วม track ครับคุ้มครับผมเรียกว่าตรงนี้จุดแข็งจริงๆแล้วทีเนี้ยนอกจาก
ข้าวเหนียว เลือกเอาอยาก เดียวไม่ได้แบบ
นอกจากแบบมี track ให้แบบขับขี่สนุกแล้วก็
ว่าสด
จะมีการแข่งขันของ ซี บี อาร์ Series อะไรของเขาอีกครับที่แบบแข่งเก็บคะแนนสะสมกันมีมีหลาย beginner มี rookie มี pro อะไรก็ว่าไปซึ่งแบบเรียกว่า เขา support หลังการขายได้แบบแข็งแกร่งจริงๆครับใครสนใจอยากขับ track อะไรพวกนี้นะสำหรับค่าย Honda คืออีกหนึ่งทางเลือกที่คุณมองข้ามไม่ได้เลยครับอันนี้คือกลุ่มลูกค้าเขาที่ซื้อ ซี บี อาร์ ไปใช้งานครับแล้วก็อันนี้คือการ warm เนาะเขาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับจะมีการแข่งขันจริงครับในเป็น ซี บี อาร์ Series ซึ่ง วันเสาร์เขาก็ให้มาซ้อมอารมณ์เหมือนก็ให้คุณมาลองขี่เล่นดูครับดู อ่าอันนี้รุ่นโปรนะรุ่นใหญ่หน่อยก็พันซีซีครับคุณไม่ต้องกังวลว่าจะขับไม่ได้แล้วพวกนี้ เขามีโค้ชครับมีคนคอยสอนมีคนคอยบอกคุณทุกอย่างครับแล้วก็คนที่คอยสอนคุณนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็คือนักแข่งของ Honda ครับเรียกว่าองค์ความรู้เนี่ยได้แน่นอนนอกจาก องค์ความรู้ที่ได้แล้ว ความสนุกสนานก็เกิดขึ้นเช่นกันอันนี้มันเลยต้องพูดว่ามันคือจุดแข็งจริงๆที่เราต้องยกให้กับ Honda กับกิจกรรมในแท็กครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางไทย Honda ครับที่ชวน Boxza มาร่วมกิจกรรมทดสอบ ซี บี อาร์ Triple R สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็รบกวนเช่นเดิมครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจพวกเราด้วยชาว BoxZa Racing ไว้คลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ